ก็กล่าวดีชมทุกท่านนะคะอยู่ในช่อง อีกแล้วนะคะก็อยู่กับผมอีกแล้วนะคะวันนี้ก็ อัปเดตแล้วนะครับนะอัปเดตแล้วก็จริงผมก็อยากจะเปิดโลกแล้วแต่ว่า เปิดโลกได้เนี่ยนะจริงแต่ว่าผมก็ นะก็เดี๋ยวค่อยมาลงคลิปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวก็ฟาร์มไปนิดมันฟาร์มไม่นิดเดียวนะฟาร์มที่ตลอดน้ำดีกว่านะครับแนะนำเลย จริงเชื่อผมดิฟาร์มที่ตลอดน้ำแล้วค่อยมาเปิดล็อกที่นี่นะครับเชื่อผม มันฟาร์มง่ายกว่านะที่นี่ฟาร์มยากมาก มันฟาร์มเพิ่มนิดเดียวมากเลยนะ10,000อะไรเนี้ย อันนี้ผมยัง700กว่าล้านเองนะครับอันนี้ใช้15 ล้านเลยนะ แล้วไข่เราจะได้ปลดล็อกด้วย มาถึงมันจะให้ตัวนี้มานะ เข้ามาถึงก็จะให้ แมวตัวนี้ลัมโบเป็นตัวเลขของตู้เลขเลยนะ จะเป็นแบบไมน์คราฟเลยนะ โอเคครับตอนนั้นเดี๋ยวเรากดเข้าไปเลย เฮ้ยโอ้โหได้แล้วอุ้ยมันตลอดน้ำเลย มันก็เหรียญตลอดน้ำไม่เหรอเหรียญลัมโบเหรียญ ลัมโบคอยดิอุ้ยสวย แม่น้ำอย่างนี้เหรอ อ๋อนี่เขาเอาช่องมาลง75 ล้านเลยเหรอ มันเริ่มเพลงยังไงเนี่ยเมื่อกี้ผมก็เปิดล็อกเลยแต่เดี๋ยวจะไปสุ่มไข่ดูกันว่าไข่มันจะเพิ่มเท่าไหร่โอ้ผมก็สุ่มมาแล้วด้วยตัวนึงผมได้ลูกไอ้ตัวเนี้ย มัน200เลยนะตัวแรกผม3 million ผมก็อย่างงงเลยแต่เวลาผมเปิดล็อกอันนี้มันก็สามารถเปิดล็อกได้ใช่ไหม ไป โอเคเดี๋ยวกลับไปก่อน เฮ้ยหรือว่าเปิดล็อกอีก เปิดล็อกอีกอันก็ได้ดูก่อนว่าอีกอันเท่าไหร่ ในราคาน่าจะสูงแน่เลย ใช่ไหมราคาเท่าไหร่ขอดูหน่อย ราคามันก็คือ เท่าไหร่ขอดูหน่อยเฮ้ย1 billion โอเคครับกลับบ้านเลยครับ โอ้โห ได้แค่2อันเองโอเคครับ ล็อกเดี๋ยวก็ปลดล็อกหมดเลยไม่ใช่เหรอ อันสุดท้ายจะอันสุดท้ายเท่าไหร่ขอดูราคาก่อน โอ้โหไข่ธรรมดาก็1 ล้านแล้วนะ เดี๋ยวดูที่มันมีตัวอะไรบ้างผมก็อยากจะดูด้วย โอ้ตัวพวกนี้ โอเคมาตู้นี้เลยแล้วกัน นี่โอ้นี่ไงแมวตัวใหญ่โอ้โห แมวตัวใหญ่ตัวใหม่เขาบอกนะ ผมว่ามันราคาแบ่งๆนะ8 ล้านเลยเหรอ อันนี้83 ล้าน กูเด้นเลยมา กูเด้นมาทีนึง ต้องเปิดร้องจะ ดูดิเชย อยากได้ตัวกาสุดด้วย เหรอทำไมผมให้ ใช่ไหม ใช่ตัวต่ำ ให้เราเปิดดวงว่ามันก็อยากรู้เหมือนกัน2 trillion ไอ้ มันก็ไม่ได้เยอะนะแต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นแลมโบทีนะมัน2 trillion เลยเหรอ อ่ะ มันเยอะกว่าพวกตัวนี้อีกอะ โอเคเดี๋ยวลองเพิ่มอันนี้ขนาดตัวเลขนะเฮ้ยเดี๋ยวตัวอื่นก็เป็นลูกงงนี่นา เดี๋ยวลองดูอีกลองดู ธรรมดาก็8 ล้านแล้ว8 ล้านแล้วกันต้องแบบ8 ล้าน เปิดดวงก่อน ลงไม่ทุกตู้เลยเดี๋ยว เอามา โอเคครับ เอามาเลยครับ8 ล้านแล้วครับวันนั้นนะ มา8 ล้าน พอ เฮ้ยอย่าดูเฮ้ยก็ไปดูทีหลังก็ได้ มา มันเป็นแบบลูกงหมดเลย ลูกงนี้ ก็สมควรมั้งเพราะตัวอื่นเป็นลูกงูเลยระดับ มีดีซีแล้ว เลยนะเยอะมาก จะถึงตอนนี้ไม่จบ ราคาก็สูงไม่เบาเลยนะไว้ไม่ต้องสุ่มยากดีกว่า โอเคครับสุ่มไปเลย ชมคนดีใจเลย เดี๋ยวผมก็คิดว่ามันถ้ามันไม่ใช่มันก็คงไม่ใช่แบบใหม่แล้วแหละใช่ไหมคะ มันเต็มหน้าจอแล้ว ใช่โอ้ยนี่ไง legendary เลยตัวนี้อ๋อตัวนี้ legendary ตัวกากสุดตัวกับตัวที่สองนะ ตัวไหนขอดูดิอุ้ย2 trillion แล้วเหรอ โอ้พรุ่งนี้ก็900 billion เลยอะ ว้าว เฮ้ยว่ามันเรียนด้วยเก็บไว้ตอนนั้นผม ตัวเฮียชมดูนะคะ มันออกยากด้วยนะชมดูดิ โอ้โห ชอบจังเลยเอ้ยออกอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกออกนะ อันนี้เอาไปเลย เก็บไว้ก่อน มาแล้วเหรอฟาร์มใช่ไหม น่าใช่สลามใช่ไหมชมโอเค พอแล้วพอแล้วมันราคาสูงเกิน เราดูตู้อื่นมา มันได้แต่ตัวอื่นเลย แต่มังกรเนี่ยก็ไม่ได้ ตัวนี้ใครมังกรนั่นเอง ตัวนี้โอ้นี่หมาป่านี่มีด้วยเอ๊ะเดี๋ยว อ๋อหมาป่ามังกรอยู่ตรงนี้ด้วย อยู่ตรงนี้อ๋อเข้าใจแล้วก็เหมือนในแบบไอ้นู่นเลยนี่หว่า ถ้าผมตัวนี้ไม่ตัวนี้สุ่มก็สุ่มเอาตัวกากไปก็พอนะตัวนี้ยังไม่สะสมเลย ก็สุ่มแล้วกันนะโอเคงั้นเดี๋ยวก็มีแต่ตู้เดียวที่ผมต้องสุ่มใช่ไหม ก็คือตู้นี้ <laughs> ตู้สุดท้ายเลย โอ้โหราคาก็อย่างสูง พี่บอกให้ สูงมากจริงๆเราดูก็8 ล้านแล้วขนาดไข่ธรรมดาตั้งแต่ไข่สวยนะ สวยครับ อ๋อนี่ทางนั้นเรามา โอ้โหผมนี่ จะท้องเลยมันตั้ง83 ล้านนะ ใช่ไหม อุ้ยสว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 ยอะ ผมจะรู้กี่ billion คนครับ6 billion โอ้โหมันเยอะมากๆเลยชม ไม่รู้ อีกสักนิด เดี๋ยวโฆษณาไหม โฆษณาไปเออไม่นะไม่นะ เอาไปทำเออโอ้โหแล้วทีเดียวได้แล้วไอ้นี่ หมด8 ล้านนะคุ้มไปไอ้นี่แม่ง83 ล้านล้ำดิ รันตนมากเลยดูดิ ราคามันสูงมากเลยใช่ไหมโอ้โหดูดิมันจาก700 ล้านตอนนี้เหลือแค่200 ล้านแล้วครับชม ลดไปเยอะมาก โอเค พอได้ไหม พอไหมโอ้โหนี่แบบเปิดดวงแล้วเพื่อนออกอะไรล่ะ ออกด้วยเหรอ ตัวอะไรตัวเดิมเองเหรอ ไม่ผมอยากให้มันออกตัวเนี้ยแต่ไม่ออกตัวนี้เดี๋ยวแล้วมันตัวใหญ่ ไม่น่าออก มังกรแน่ๆของมังกร อ๋อมันมีขึ้นด้วยเหรอหัวออกตัวนี้ โอ้โห ไอออก ออกมาป่าตัวเดิม จิ้งจอกอะไรมา ไม่อ๋อมันอยู่ตรงนี้อ๋อตัวนี้ก็อยู่ ผมขอดูหน้าตาของจิ้งจอกหน่อย อุ้ยมีเอ๊ะทำไมราคามันไม่เท่ากัน เอ๊ะ มันก็ส่วนที่เรียกเหมือนกันนั่นแหละ ช่างมันเถอะดูหน่อย ขอดูหน้าตาพวก นี่ไง ขอไปดูนะ มาดูตัวนี้ ขอดูหน้าตาของเจ้าพวกนี้หน่อย โอเคครับ ตัวอะไรตัวนี้ น่าจะจิ้งจอกหมาป่านี่แหละนั่นแหละ ส่วนนี้ก็ เพื่อนนายไม่มีตังค์ให้ทำไมนายซื้อของกากา โอ้โหรันทนมากจอดูดิโอ้โห มังกรไม่ออกเลยแต่ละ มันสูงด้วย โอเคพี่พอแล้วไหมครับ คลิปนี้ก็ได้เห็นผมเต็มที่จริงๆอ่ะฮะ คิดว่าตังค์หมดโอ้โห ตังค์หมดดีร้องเลยนะเพื่อนโอ้โหฟาร์มมาตั้งนานตังค์หมด ผมว่าได้หมดจริงๆนั่นแหละ ออกไหม อ่ะไม่ออก ไม่ออกออก โอ้โหมันม่วงไงสีมัน ไม่ออกไม่ออก ใช่ไหมครับก้นถุงได้ไหมครับ ของเต็มโอ้โหของเต็มก่อนผมครับผมก็ที่ของเต็มครับทำไมผมรู้สึกว่าเวลาผมสุ่มทำไมมันห้ามใจตัวเองไม่ได้วะ ดูดิสุ่มเหลือน้อยมากเนี่ยโอ้โหมามามาผมปลอบใจแล้วหน่อย อ่ะ ไม่เกี่ยวของเต็มด้วยเหรอ จะได้สุ่มหมดเหรอไม่ใช่เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับของเต็มวะ ไม่ของเต็มมันเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย โอ้ยขนาดใส่ได้เยอะจนดูดิ ได้มาเพียบเลยตัวนี้นะโอเคเอาไปผสมกันดีกว่า ผสมเป็นโกลเด้นดีไหม ผสมมันอะไรครับเอาอะไรก่อนดี เอาเป็นโกลเด้นแล้วกันนะผมก็อยากผสมอยู่แล้ว มังกรมีโอกาสน่าจะเป็นแบบผสมได้นะผมว่า เอาเราไปดูกันดีกว่า ของเต็ม โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรา เอาไปทำเป็นโกลเด้นกันดีกว่า สุ่มตู้นะถ้าสุ่มตู้80มันก็ผมว่าหมดตั้งแต่ตั้ง2-3ครั้งแล้วแหละผมว่านะ ตุ่มไปเยอะเลยเหมือนกันนะโอเคครับมา ได้เพิ่มเลย ตัวโกลเด้นมาฉัน โกลเด้น นะครับ ผมกดแล้ว100%มันก็คงจะออกแล้วใช่ไหม หมดเลยเหรอเหลือตัวเดียวละ ไม่เป็นไรตัวเดียวนั่นเก็บไว้แล้วกัน เอาตัวนี้ น่าจะมีเยอะนะแต่ผมก็ไม่ได้สุ่มมาเยอะตั้งหน่อยใช่ไหม มันคือ มาคุย 63จะออกไหม ออกเฉยเลย เราผมลองดูที่ผมจะทำได้เอา1 2 3 4 5แค่นี้5ตัวมาลุ้นกันแล้วกันนะก็จะได้ไหม ยับไปเลย ผสมหรือว่าเอาทำลัมโบดี ผสมยังไงอะ ทำลัมโบดูดีกว่ามา ผมว่านะตัวนี้ก็สอนที่เรียกแล้วว่ามันก็คงประมาณ เท่าไหร่วะ โอ้โหเรามาดูดีกว่าว่าจะเท่าไหร่ แต่ก็ไม่แน่ใจหรอกว่าจะออกแล้วนะบางทีอาจจะแบบ เสียเปล่าไปเลยก็ได้มันก็ช่างเถอะ ได้ อืม เออ อะไรกับมันนะคือ อ่าฮะฮะฮะ6 trillion เลยเหรอ6 trillion เลยไอเด็ก เนี่ยเหรอ ไปผสม6 trillion แต่ว่าไม่ได้ 6 trillion เลยเหรอ โอ้ไม่ใช่ออกเลยนะมันต้องมา กัน ปลอบใจตัวเองก่อนท่านผู้ชม มันก็ได้นะประมาณก็แต่ว่ามัน จริงปะเนี่ยโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปผสมกันดีกว่า ผมกลัวจะได้ตัวนี้กลับมาอีกอ่ะผมชอบได้ตัวสลาม ตัวที่เรา ถ้าเราเอาแลมโบผสมมาที่แบบ ผสมแลมโบมันได้แต่ว่าถ้าผสมแบบตัวไก่มัน ใจหรอกเดี๋ยวนี่เรามาดีกว่า ไม่สนใจหรอกเดี๋ยว ควรเก็บไว้ไหมสักตัว เฮ้ยไม่จะสนใจทำไมก็ไล่ไปเลยดิ3 ตัว เข้าเขาไม่ได้เหรอแบบนี้ เพิ่มตัวนี้ไปด้วย4 ตัว อ้าวไม่ได้ก็ ไม่มี ก็มา3 ตัวนี้ เฮ้ยไม่เอาดิไม่ มันต้องเอาตัวแลมโบนี่1 ตัว หมานี่1 ตัว อันนี้1 ตัว3 ตัวพอดี โอเคได้แล้วอุ๊ยตัวอะไรอ่ะ ไม่น่าจะตัวสี่เหลี่ยมตัวอ๋อตัวงู เออสี่เหลี่ยมอ๋อนี่แลมโบอ๋อเข้าใจแล้วเอ้ยได้หาแลมโบมาเลยเหรอ ดีดีดี ดีตรงไหนวะ แมวนี่ ผมไม่ได้ก็ได้มา ไม่รู้ว่าช่างมันเถอะ1 2มีตัวสี่เหลี่ยมสักตัวไหม เอามาหมาก็ได้มา ไปเลย3 ตัว โอ้โหมังกรไม่ออกแล้ว8 trillion ไอ้เด็กต๊ด ทำหน้าเตอร์ เท่าไหร่วะ อันนี้ แต่ว่านี่ที่โกลเด้นนะ ดีทำไมพวกมันแค่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ไม่ใช่มังกร อันนี้มังกรตัวแรกลืมฮะเฮ้ยตัวแรกตัวเรียน เดี๋ยว8 trillion ลำโบ8 trillion ตัวแรก มันใช่เหรอเนี่ย trillion ได้นะมันเยอะกว่าตัวปกติก็มีโอ้มันเพิ่มเยอะอะไรนะ ก็ไม่แน่ใจแต่ว่า เก็บไปก่อนเอาเงินมา เงินหมดตัวแล้วครับชมคือตัวนี้มันไม่ใช่ไหม คือต้องไปฟาร์มใหม่ดิ โอเคทีนี้ก็น่าจะได้เห็นแล้วนะว่าประมาณไหนอัปเดตก็มันก็ไม่มีอะไรเยอะนะใช่ไหม ก็อาจจะปรับอะไรด้วยก็ไม่ได้นะแต่ที่คือ <laughs> ตังค์หมดแล้วชมเหลือแค่194 ล้านนั่นเองนะเพราะ <laughs> ก็เห็นกันอยู่นะสุ่มแล้วก็มันก็ มันเนี่ยมันก็ผมก็ได้ ผสมมาแสดงว่าผลที่ผมได้ก็คือหมาตัวนี้6เก็บไว้นะครับแล้วตัวนี้แบบนี้ก็น่าจะเก็บไว้เหมือนกันลองไปทำดาร์มเตอร์ดูได้นะครับว่ามันจะประมาณไหนแต่ตัวดูตัวนี้ของเต็มไม่เต็มดิพวกผมก็สามารถใส่ได้ไหม กดเป็นตุ๊ดอะไรเนี่ย โอ้ยได้โอเคถ้าผม โอ้ยถ้าผมไปทำดาร์มเตอร์นะผมก็ต้องเอา โอเคนั่นก็ได้ครับ เผื่อเที่ยนะ เราไปไหมแบบที่เลี่ยนนะ นี่นะครับเพื่อน เฮ้ยหลักที่เลี่ยนทั้งนั้น7 trillion เหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แบบที่เรียกเลยเอาไหม เอามาดิผมไม่ได้มาอะไรหรอกผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ใช่หรอก ก็ไม่ได้เก็บทุกตัวเท่าไหร่ก็เก็บไม่อยากจะเก็บตัวนี้ดิ ทับเตอร์ไม่เคยเอาไปทำทีใช่ไหม แต่ว่าอยากจะเก็บไว้ ตอนนี้ที่หัวหน้าไม่ตั้งผมดีนะ ไม่ได้นะ โอเคมาเดี๋ยว ผมเอาตัวโง่ๆไม่ใช่ตัวโง่ๆตัวพวกนี้มันผสมให้หมดเลยแล้วกันนะตัวที่ผมไม่ได้ใช้นะ เนี่ยถ้าตัวที่มันเหลือมันเกะกะ ผมก็ต้องมาด้วยอะไรหรอกผมต้องทำใจลบตัวที่ผมเหลือ ก็เป็นไปได้ด้วยนะครับไม่ใช่ลบหรอกจริงมันก็ผสมถ้าผมได้ตัวกลางก็เชี่ยขึ้นมาไงใช่ไหม โอเคตอนนั้นเดี๋ยวผมก็จะเอาก็ตัวที่ผมจะไอ้พวกนี้ผมเก็บไว้แล้วกันนะไม่ขายมันน่าจะขายได้ ตัวนี้มีรูปนี้ผมก็เก็บมันเป็นของตอนคริสต์มาสนะผมว่าเก็บไว้ดีกว่า น่าจะเป็นตัวอะไรดี โอเคอันพวกนี้ผมว่าสวยดีก็เก็บไว้พวกตัวเนี้ย นะ อ้าวเฮ้ยเด้งยังไง เน็ตไม่มีแล้วก็หมดแล้วนะคลิปนี้ก็น่าจะได้จบแล้วแหละ ให้จบเลยอะไรครับไม่นานได้ย่อยนะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าเลยครับไปเลยครับไปหนึ่งโอ้โห โอเคครับ